สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ พามาเบิ่งทีมงานเถ้าแก่สังข์ มื้อนี้มาปรับพื้นที่ตีป่า ถอนตอยูคานะครับ เนี่ย เอารถไถเฮานี่ละถอน แต่ว่าก็บ่ตอใหญ่เท่าไหร่ดอกนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ บ่หลาย เคลียร์พื้นที่ไว้ถ้าปลูกอ้อยนะครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าก็ขาดฤดูไปนิดนึงนะครับ บ่ตกได้อาทิตย์กว่าๆแล้ว มาเบิ่งรถไถใหญ่นะครับ รุ่น M พี่น้อง คูโบต้า M108S นะครับ ทีมงานเถ้าแก่สังข์ มื้อนี้โชเฟอร์เฮา เสี่ยยงแห่งดงภูเงินนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้อง เอาอยู่บ่ เอาออกอยู่บ่ตอ <laughs> บ่น่าจะเอาออกนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะเอารถแมคโครเข้ามารื้ออยู่ น่าจะเอาเฉพาะตอเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พอรถไถเอาออกได้พี่น้อง 108 พลังม้านะครับ สำหรับคูโบต้า โอ้ ยูคานะครับ ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ 7610S ครับ นี่ โอ้ หางสามไทยฮิงหลีนะครับ เอา กำลังจกนะครับ จกตอนะครับ เป็นตอยูคานะครับ เอา โอ้ นี่ บ่อยู่ครับ นี่ 105 พลังม้าครับ สำหรับเจ้านิวฮอลแลนด์ สี่สูบเทอร์โบ อ๋อ ตึ๊บ วัดรอบเครื่องที่ 1,400 รอบต่อนาทีนะครับ เอา เอาใกล้แล้ว บ่อยู่ครับ โอ้ต่อหยังเนาะนี่ ต่ออยู่ค่านะครับ8x2นะครับระบบเกียร์ คอนสแตนเมด เม็กซิโก 108ครับ363นิวตัน3,769 ซีซี 108โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย แห้งขนาด เอาหยุมยังน้อถ้าคุณหยุมยังน้อมาเนี่ยคือหยุม โอ้ เอาฟอร์ด6610ครับ หยุมไม่ใส่ไฟ <laughs> หยุมเหอะ <laughs> โอ้ เอากันเข้าไป เล่นต่อแล้วทั้งนี้ ต่อใหญ่บ่ เฮ้ย เอาอย่าแพ้เขาอย่าแพ้เขาค่ายนิ้วเฮา นั่นละ เดี๋ยว นะ ผู้บ่าวแดนครับ นี่ มันจะไปใส่ เอายังเหลืออีกอยู่พี่น้องบ่ทันเบิดนะครับนี่ ยังอยู่นี่ เอาไหม เอายังเหลือยังเหลือ อีก เอายมรถเชียบยม <laughs> ยมยมครับยมไปใส่ไฟพี่น้องคนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จูดนะครับ จากน้อยเพิ่นก็สิลงมาจูดเถ้าแก่สัง โอ้ บ่มีไผแพ้ไผครับ เมื่อนี้สองค่ายพี่น้อง ลุ่มคูโบต้าเลยเมื่อนี้ <laughs> ฟอร์ดสองคันนะครับคูโบต้าคันเดียว โอ้ สุดยอด โอ้ เอา สั่น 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 โอ้โห เยี่ยม ตูม โอ้ สุดยอด เอา เอา โอ้ ย้อนแสงพี่น้อง ย้อนแสง เอา ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว เออ บ่อยู่ สุดยอดครับ สุดยอด เอา เสี่ยวนิวก็บ่ยอมแพ้ครับ โอ้ โอ้ บ่อยู่ครับ บ่อยู่ โอ้ พลัง 108 นะครับ มันสิไปเหลืออีหยัง ซ้ำนี่นะครับ โอ้ ไปส่งไปให้เพิ่นพุ่นหยุมเอา อันนี้ แจ๋วอยู่แล้วสำหรับเจ้านิวนะครับ 7610S พี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด โอ้ แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มา ปรับพื้นที่พี่น้อง16 ไร่นะครับ สำหรับเนื้อที่ที่เฮาสิปลูกอ้อยนี่พี่น้อง ปรับพื้นที่เคลียร์ลิงไว้ซะก่อน นะครับ พูดละ ปลายฝนนะครับ จังสิได้ปลูกกัน ต่อเล็กต่อน้อยครับ เคลียร์ลิงไป ต่อใหญ่ๆจังสิเอารถแมคโครเข้ามาเลือนะครับ เอา เอาโอ้ เอาตั้งหลักไหมตั้งหลักไหม โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แจ๋ว นี่บาทเดียว ผู้เจ็บใส่กองไฟก็เจ็บนะครับ ผู้ส่งให้ก็ส่งนะครับ นี่ผู้ส่งครับ <laughs> เอา บัดนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้หยุมแล้วครับ เอาหยุม <laughs> หยุมนี่ก็แปลว่าคีบแหละพี่น้อง <laughs> ภาษาไทยวันละคำ หยุมนี่ก็แปลว่าคีบนะครับ บางเทื่ออาจจะผู้ลางคนอาจจะฟังบ่ฮู้นะครับว่าหยุมคือหยังวะ <laughs> คนไทยบางคนก็อาจจะบ่รู้จักนะครับ โอ้ ฝูงงัวมาแต่ทางใดมาหลายแท้บาดนี่ อยู่มื้อนี้ก็อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้อง อยู่กับทีมงานเถ้าแก่สังข์นะครับ เข้ามาเคลียร์ลิงหม่องปลูกอ้อยนะครับ ปรับพื้นที่ รื้อตอเล็กๆน้อยๆ เอาไปจูดเอาไปเผานะครับ รถไถฟอร์ดนิว รถไถฟอร์ด 6610 นะครับ เป็นฟอร์ดเพลาเดียวนะครับ จัดกันโหดๆเลยครับมื้อนี้ รถใหญ่ๆนะครับ มารื้อตอยูคานะครับ แต่ว่าพอรื้อได้ก็เอารถไถรื้อนะครับ อันตอใหญ่อีหลีก็สิจ่งไว้ให้รถแมคโครนะครับ มารื้อออกให้นะครับ M108S ครับ โชเฟอร์รูปหล่อ เสี่ยยงเฮงดงภูเงินนะครับ เบิ่งเพิ่นสิเอาตอนี้ออกเบิ่งบ่ เอา จึก แหยมเบิ่งซะก่อนนะครับ เอ้า โอ้ โอ้ รู้สึกว่าเพิ่นนี่อยากแน่นอยู่ <laughs> เดี๋ยวรอให้ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์เอาหางสามมาปาดนะครับ มันตอใหญ่เกินนะครับ ดันบ่ออกนะครับ ต้องปาด ปาดซะก่อนนะครับ เอา ตอนนี้ออกบ่ เออ เออ บ่อยู่ครับ เออ เอา ตั้งหลักไหม ให้มันอยู่ติ เอา เอา โยก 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 เอา อึบ เอา งัด งัด มาสิสู้แฮงรถได้นะครับ เอา แจ๋ว โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามนะครับ สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ มื้อนี้เป็นผู้เว้าผู้จา พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมรถไถ เข้ามาเคลียร์ลิงหม่องปลูกอ้อยนะครับ ทีมงานเถ้าแก่สังข์ ก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ อ่ะ มื้อนี้ก็ลากันส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง สุขๆ มันๆ ลากันส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม